เอาทำไมเพื่อนคนนี้ยืนนิ่งอ่ะไม่ไปช่วยเพื่อนอ่ะ เออไปช่วยเพื่อนดิ กำลังไปจ้า กำลังถือปืนวิ่งไปจ้า เพื่อนเรากำลังไป ไอตัวนี้มันเล่นของมีคมเหรอ ไอตัวนี้มันอยู่ในโคโน่ ยิงอยู่ ไม่ตายสักทีวะ มันเป็นอะไรวะ ฮะ มันไม่ตายสักทีวะฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรไม่ตายอ่ะเออตายซะ คือเราได้เปรียบเขาอยู่นะเพราะว่าเราชนะเรามีตังค์ซื้อปืนใช่ปะซึ่งเขาอ่ะเขาเพอ่ะเขาไม่มีตังค์ซื้อปืนอ่ะเอ้าตายแล้ว โดนปืนอะไรห้าตายอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาดิ โอ้ยตายไปซะ ไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อนเออ เอา นึกว่าจะรอด นึกว่าจะรอด ชุบก่อนได้ไหมเออหลงรอด ฉีกครับฉีกผมฉีกขึ้นไปอีกทางเราไปอีกทางนึง ผมฉีกผมฉีกผมฉีก แหวกแนว เพื่อนเดสมอลเล่ไปละปีเตอร์ โบย่า7เออหูยนัดเดียวตายเลยอ่ะเพื่อนแล้วกอดโดนนะโบย่า7เพื่อนจะลบล้างก็ตรงนี้แหละ สู้ตายหมด เฮ้ยเพื่อนเอ้ย ชุบแบบไม่เปิดตื่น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 อย่างน้อยตื่นหนึ่งคนมาช่วยกันช่วยกันหนึ่งคนช่วยกันหนึ่งคนช่วยกันหนึ่งคน โอ้ยสู้ไม่ได้ เพื่อนซ้ำศพด้วย ก็ชนะเขาตาเดียวเนาะแล้วเขาก็ตีชนะเป็นโอ้โห 1-3อ่ะ เหมือนจะชนะเหมือนเก่งอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ใช่ฝั่งเขานะฝั่งเราอ่ะเหมือนเก่ง แพ้ราบคาบเลยอ่ะ รอในบ้านแล้วกัน อุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ อยู่ข้างบนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ย เฮ้ยเพื่อน เราชนะได้จริงๆแล้ว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อย่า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 เพื่อนยิงให้ตายอยู่ปืนเราหาย ปืนเราเวลสามเพื่อน อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 เฮ้ย ปีนขึ้นลงเพื่อน เพื่อนใจเย็น เพื่อนใจเย็นก่อน โอ๊ย ไม่ทัน ชูไม่ทัน โทษที เฮ้ยมาหาว่าเรากระจอกไม่ได้นะ
ชนะให้
เพื่อนอย่าตายนะ ขอร้อง โอ้ย หลังเข้า หลังเข้า ยิงแบบโนสนโนเคเลย ขอพันยาก่อน ยิงไปเถอะ ใครเก่งอ่ะ เออ ใครเก่งก็ยิงไป มาหาว่าเรากาก ว้า โอ้ย